ใส่ผักกระแยงนำ ใส่ข้าวเบียร์นำ นะต้มไว้แกงไว้อาจจะมีลูกหลานมากิน หลานอยาก ลูกหลานก็สิได้กิน เมืองเป็นผัด กินเป็นบ่บุในเมืองก็ได้ แกง <laughs> หวานตอนน้อยๆ ว่าจังใดตอนใหญ่ๆ ตอนน้อยๆ นะครับ ตอนไหนๆก็เอาละนะผมเอาผักสะอมถิ่มปั้วด้วยกับผัก ถ้าใส่ผักสะอมเราไม่ต้องใส่ผักกระแยงได้ ผักกระแยงมันจะหอมนะแกงบานๆเน่าเนี่ย แจ่วกะปิก็ได้ส้มตำก็ได้เข้ากันมับเลย ตอนซ้ำนี่แหละมาพี่น้อง หวานหน่อไม้ แกงครับ อยากกินแกงหน่อไม้เห็นบ่ แกงหน่อต้มมัน นะขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามและรับชมครับขอบคุณครับ กินแกงหน่อไม้นำกันนะครับเนาะ สำนี่ละแกงโลด หน่อไม้อ่อนๆ กินแกงหน่อไม้เด้อนะ ไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นแกงก็เป็นตาแซ่บ นะต้มไว้แกงไว้อาจจะมีลูกหลานมากิน หลานอยาก ลูกหลานก็สิได้กิน ใส่บวบนำ ฟักทองบ่มีบวบมีแต่บวบ บ่รู้ว่าจังน้อยนะพี่เขาก็อย่างน้ออันนี้เฮ็ดไว้แต่แกงแลงนะพี่น้อง แกงตอนแกงให้มันแรงแต่ว่า ยามแลงผมบ่ใครกินข้าวหรอกแต่ว่าผมเอาแกงไว้ แจ่วกะปิก็ได้ส้มตำก็ได้เข้ากันมับเลย ตอนซ้ำนี่ล่ะ อ้าว แกง <laughs> หวานตอนน้อยๆว่าจังใดตอนใหญ่ๆตอนน้อยๆ นะครับ ตอนไหนๆก็เอาละนะเมืองเป็นผัด กินเป็นบ่บุในเมืองก็ได้ กินแกงหน่อไม้เด้อนะ ไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นแกงก็เป็นตาแซ่บ แจ่วกะปิก็ได้ส้มตำก็ได้เข้ากันมับเลย ตอนซ้ำนี่ล่ะ ทุกนะครับกินกับแจ่วกะปิ ต้มใหม่ ต้มมาเฮ็ดผักต้มมันนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ กินแกงหน่อไม้นำกันนะครับเนาะ ดอกนะ เฮาคนภูธร คนภูธร แกงแบบภูธรเฮานี่ครับ ถ้าอยู่ใน <laughs> บ่ใส่อมใส่น้ำ บ่ใส่สุกโปะ ใส่บวบนำ ฟักทองบ่มี บวบ มีแต่บวบ บ่รู้ว่าจักหน่อยนะพี่ ใส่ผักกะแยงนำ ใส่ข้าวเบียร์นำ กินข้าวกับหยังน้อ อันนี้เฮ็ดมาจากแกงแลงนะพี่น้อง แกงตอนแกงยามมื้อแลง แต่ว่ายามมื้อแลงผมบ่ค่อยกินข้าวหรอก แต่ว่าผมเอาแกงไว้ต้มมันนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ กินแกงหน่อไม้นำกันนะครับเนาะ หัวรั่วอยู่ โอ้ย ซดเอา ซดเอาเนาะ ใส่ผักกะแยงนำจักหน่อย เคยกินบ่ผักกะแยง เมืองเพิ่นผัด กินเป็นบ่บุในเมืองก็ได้นะ ต้มไว้แกงไว้ อาจจะมีลูกหลานมากิน ลูกหลานอยาก ลูกหลานก็สิได้กิน ให้ใส่ ได้บักบวบมา ผักกะแยงมาแล้ว แล้วก็ฝานก่อน เพิ่นฝานจั่งใด เพิ่นฝานนะ ต้มไว้แกงไว้ อาจจะมีลูกหลานมากิน ลูกหลานอยาก ลูกหลานก็สิได้กิน ต้มมันนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ กินแกงหน่อไม้นำกันนะครับเนาะ บ่รู้ว่าพอดีเลย หัวรั่วอยู่ โอ้ย ซดเอา ซดเอาเนาะ ใส่ผักกะแยงนำจักหน่อย เคยกินบ่ผักกะแยง <laughs> บ่ใส่อมใส่น้ำ บ่ใส่สุกโปะนะ นี่แหละ คนอีสานนี่กินได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เรียบร้อย ก็ได้เยอะอยู่ จะได้ไปต้มมันนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ กินแกงหน่อไม้นำกันนะครับเนาะ ต้มมันนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ กินแกงหน่อไม้นำกันนะครับเนาะ จะฝานซะก่อน ฝานหน่อไม้แกงก่อน บ่รู้ว่าพอดีเลย ไม่ใส่ ได้บักบวบมาผักกระแยงมาแล้ว แล้วฝานก่อน เพิ่นฝานยังได้เพิ่นฝานแต่ผู้ชายคือว่าเนาะ ผู้ชาย ผู้ชายเฮ็ดกับข้าวฝานไปเลยครับ บ่แม่นว่าเฮา เฮ็ดแกงแล้ว บ่กินเนี่ยลูกหลานเขาก็กินอยู่ เอาผักสะอมใส่น้ำจักหน่อยเนาะพอมีกิน จะ ฝานสักก่อน ฝานหน่อไม้แกงก่อน <laughs> ผักสะอมใส่น้ำ บัดนี้สุกโปะเอ้า แกงแบบคือจัง ลูกทุ่งลูกทุ่ง บ่แกงแบบที่ว่าคือจังคนใน เมืองเพิ่นผู้ชายคือว่าเนาะ ผู้ชาย ผู้ชายเฮ็ดกับข้าวฝานไปเลยครับ เอ้า แกงแบบคือจัง ลูกทุ่งลูกทุ่ง บ่แกงแบบที่ว่าคือจังคนใน เมืองเพิ่นผัด กินเป็นบ่บุในเมืองก็ได้ ทำนี่ก็แกงได้แล้ว จั่งซี้ละหวาน ตอนใหญ่ๆหน่อยแกง <laughs> หวานตอนน้อยๆมันจังไดตอนใหญ่ๆตอนน้อยๆนะครับ ตอนไหนๆก็เอาแหละนะต้มมัน นะขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามและรับชมครับขอบคุณครับ กินแกงหน่อไม้นำกันนะครับเนาะ แกง <laughs> หวานตอนน้อยๆมันจังไดตอนใหญ่ๆตอนน้อยๆนะครับ ตอนไหนๆก็เอาแหละนะคือเขาก็อย่างน้ออันนี้เฮ็ดมาจากแกงแรกนะพี่น้อง แกงตอนแกงก็มาแรงแต่ว่า น้ำแรงผมบ่ใครกินข้าวหรอกแต่ว่าผมเอาแกงใหม่ ทำนี่ก็แกงได้แล้ว จั่งซี้ละหวาน ตอนใหญ่ๆหน่อย ทุกนะครับกินกับแจ่วกะปิ ต้มใหม่ ต้มไม่เฮ็ดผัก นะต้มไม่แกงใหม่อาจจะมีลูกหลานมากิน ลูกหลานอยาก ลูกหลานก็สิได้กิน นะ นี่แหละคนอีสานเนี่ยกินได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเรียบร้อย อ่ะ ได้เยอะอยู่จะได้ไป ใส่ผักกระแยงน้ำ ใส่ข้าวเบียร์น้ำ ใส่ผักกระแยงน้ำ ใส่ข้าวเบียร์น้ำผู้ชายคือว่าเนาะ ผู้ชาย ผู้ชายเฮ็ดกับข้าวฝานไปเลยครับ ส่ำนี้ก็แกงได้แล้ว จั่งซี้ละ หวาน ตอนใหญ่ๆ หน่อย ผมเอาผักชะอมถิ่มปั้วเลยกับผัก ถ้าใส่ผักชะอมเราบ่ต้องใส่ผักกะแยงได้ ผักกะแยงมันจะหอมนะ แกงบ้านๆ เฮานี่ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแกงแล้วบ่กินเนี่ย ลูกหลานเขาก็กินอยู่ เอาผักชะอมใส่นำจักหน่อยนะ พอมีกลิ่น ส่ำนี้ล่ะแกงโลด หน่อไม้อ่อนๆ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแกงแล้วบ่กินเนี่ย ลูกหลานเขาก็กินอยู่ เอาผักชะอมใส่นำจักหน่อยนะ พอมีกลิ่น <laughs> ผักชะอมใส่นำ บัดนี้สุกโป่งเมืองเป็นผัด กินเป็นบ่บุในเมืองก็ได้ มาพี่น้อง หวาน